ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบดื่มนมรสช็อกโกแลต เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง ซื่อสัตย์และเป็นที่ปรึกษาที่ดี
วันนี้วันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์นี้คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนดีพี่เอกมีที่แนะนำที่หนึ่งชื่อว่า Toy Museum มีของเล่นกว่า หนึ่งแสนชิ้น โอ้โหรับรองลูกคุณจะตาเป็นประกายมากมันเยอะมากจริงๆตามน้องเดียไปค่ะ
ค่ะ
ไปกับน้องเดียเลย
ไปด้วย
Toy Museum คือสถานที่รวบรวมของเล่นของสะสมจากการ์ตูนและภาพยนตร์ โดยตัวการ์ตูนเหล่านี้เป็นของสะสมที่พี่สมพรใช้เวลาสะสมมานานเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งมีตัวการ์ตูนทั้งหมดถึงแสนกว่าชิ้นเลยล่ะค่ะ พี่สมพรบอกว่าตัวเองและครอบครัวเป็นคนชอบของเล่น เวลาที่ได้เห็นหรือว่าเล่นของเล่นจะมีความสุขมากๆ ดังนั้นจึงมีของเล่นจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นของสะสมค่ะ
โอ้โห ตัวนี้เหรอคะพี่เป็นของที่แบบเรียกว่าของสะสมที่หายากที่สุด
ใช่ครับ เป็นมิกกี้เมาส์ที่เอ่อเป็นโครงเหล็ก
ค่ะ
แล้วผลิตมาแค่พันตัวเท่านั้นครับ ตรงที่ว่าเราเป็นหมายเลขหนึ่งถ้าเราได้หมายเลขที่ห้าร้อยก็ยังเฉยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้หมายเลขหนึ่ง
ว้าว
ครับ
แล้วก็มันเป็นแบบโลหะเหรอคะ
โลหะครับ แล้วก็มีเสน่ห์ตรงที่แบบว่า
หันได้ด้วย
หันได้ด้วยขยับได้เลยครับไม่ต้องกลัวพัง
อ๋อเหรอ
ใหม่ๆเมื่อก่อนเรามีของเล่นเราก็จะเก็บไว้ที่บ้านอย่างเดียวห้ามใครเข้าใกล้
เมื่อก่อนเคยเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งก็มีเด็กๆเข้ามาเที่ยวที่บ้านแล้วเขาก็ดูในตู้เราก็บอกอย่าเข้าใกล้แต่เขาก็พยายามจะเข้าใกล้แล้วเขาก็นั่งยิ้มนั่งพูดคุยกับตู้ตุ๊กตาเนี่ยฮะอยู่เป็นแบบว่าเกือบครึ่งชั่วโมงเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆของเล่นพวกนี้มันมีประโยชน์จริงๆนะแล้วทำให้เด็กคนนี้เขามีความสุขได้เราก็เลยเกิดจุดเปลี่ยนว่าเออจริงๆแล้วเราไม่ควรจะเก็บสงวนความสุขไว้อย่างเดียว เราน่าจะกระจายสู่พับบิกเมื่อก่อนเราหาความสุขจากของเล่นตอนนี้เราหาความสุขจากคนที่มาชม เราเห็นคนมาชมแล้วเขายิ้มเราเราก็มีความสุขแหละ
พี่พี่มาคนเดียวเลยเหรอคะ
เอามากับครอบครัวครับเด็กๆแซงไปแล้วครับ
เด็กๆแซงไปแล้วแต่คุณพ่อยังคงยืนถ่ายรูปตัวการ์ตูนอยู่เลยคุณพ่อชอบตัวไหนเป็นพิเศษคะ
อ๋อนี่แถวนี้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อคุณพ่อเล่นไหมตอนเด็ก
ๆอ่าเล่นครับ
เหรอคะโตมายังเล่นอยู่ไหมคะ
โตก็ยังเล่นอยู่ ครับ
เล่นตัวเดียวกับลูกเลยหรือเปล่าคะ ชอบเหมือนกันไหม
ก็บางทีก็ช่วยลูกด้วยช่วยต่อของเล่นด้วยอะไรเงี้ย
ชอบเขี้ยวกุดจาก How to Train Your Dragon นะคะ
โอ้โหมาเต็มอันนี้แฟนพันธุ์แท้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วที่นี่มีไหมคะ
มีค่ะตัวใหญ่เลยอยู่ตรงนี้
ไปเล่นมายัง
ไปถ่ายรูปมาแล้ว
ชอบตรงไหน <laughs> ชอบชอบหมดเลย
ชอบทุกมุมเลย
<laughs> มันจะมีมุมข้างในอะค่ะ เป็นแบบว่าตู้ยาวๆ เป็นทางเดินยาวๆ แล้วก็มีตัวดิสนีย์เยอะๆ ก็ชอบตรงนั้นนะคะน่ารักดี
อยู่ในนี้ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเหรอทำอะไรกันบ้างอะ
ก็ส่วนมากก็ถ่ายรูปค่ะ ก็ตัวไหนชอบก็ถ่ายรูปมากกว่า
ถ่ายรูปอ่ะขอทุกคนโพสท่าแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักใส่กล้องคนละท่าแล้ว เจ้าชายหญิงอยู่นี่เพคะ มองหญิงทางนี้สิเพคะ อยู่ข้างนอกกระจกนี่ เจ้าชายไม่เห็นหญิงเลย คุณผู้ชมคะนี่เดียไม่ได้ฝันเฟื่องนะคะ เดียเชื่อค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีความอยากที่เป็นเจ้าหญิงตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะ อย่าบอกนะคะว่าไม่รู้จักสโนไวท์ซินเดอเรลล่าเอลซ่าแอเรียลแอนนาจัสมินแหมพูดชื่อมาแบบนี้เนี่ยคุ้นทุกชื่อแล้วก็รู้จักทุกตัวเลยใช่ไหมล่ะคะเนาะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราก็อยากจะเป็นเจ้าหญิง อยากจะมีเจ้าชายมาจุมพิต Let it go Let it go Let it go
Let it go You'll never see me cry.
น้องเดีย
น้องเดียหลุด
ชอบ
มาก
คือชอบมากไงลำพี่นีน่าบอกลำกลับไปเลย
ทำตัวเหมือนเจ้าหญิงเอลซ่า
โอ้ยตายแล้วโอ้นะคะ คนคงจะมีความสุขนะใครที่ชอบการ์ตูนมากๆเหมือนหลุดไปอีกโลก
ไม่ต้องเด็กเลยอะ
ผู้ใหญ่ก็ได้ใช่ไหมนะคะอ่ะยังต่อที่เรื่องของการ์ตูนอยู่นะ เป็น mermaid ใครอยากเป็นเงือกบ้างนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกชีวิตจริง เป็นได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขามีโรงเรียนสอนเป็นนางเงือกแล้วค่ะ
คุณ
ต้องใส่นี่เครื่องแต่งกายแบบนี้เลยให้เปรียบเสมือนว่าคุณอ่ะเป็นเงือกจริงๆ สุดยอดอยู่ที่ประเทศสเปนนะคะเฮเรนเซียซิลิน่าเมดิเตอร์เรเนียนอะคาเดมี่ค่ะ เขาบอกว่าคือหลายคนอาจจะมองว่าเป็นความคิดที่แปลก แต่ว่าเขาอยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสกับชีวิตในเทพนิยาย แล้วก็ยังสามารถเป็นการออกกำลังกายได้จริง ๆ ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่แบบนี้เนี่ย คุณไม่สามารถขยับขาขยับร่างกายได้ปกติ จะช่วยให้กล้ามเนื้อสะโพก หน้าท้อง แขน อกหลังแล้วก็ปอดรวมไปถึงการฝึกหายใจใต้น้ำเหมือน mermaid จริงๆทำให้เลือดนะคะ สามารถที่จะหมุนเวียนโดยเฉพาะหัวใจเนี่ยนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ถ่ายเทอากาศที่ดีสู่ปอด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นอกจากจะได้สานฝันแล้วเนี่ยนะคะ ยังดีต่อร่างกายของเราด้วย อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันทำให้เราหัวเราะอ่ะคือแบบเออเห็นเพื่อนก็แบบสนุกขำๆกันไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่บ้านไทยเรายังไม่มีนะคะเขาบอกว่าราคาเนี่ยคอร์สหนึ่งจะมีทั้ง beginner แล้วก็ advance นะคะ beginner เนี่ยก็ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อ เก้าสิบ นาที ถือว่าแพงไหม
โอ้ ไม่
ก็ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย
นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขั้น advance เนี่ยคุณจะสามารถที่จะแบบว่าใส่เงือกแต่คุณจะทำอะไรก็ได้บนชายหาดแบบโลดแล่นได้ตามใจคุณ
อื
อันนี้ก็อาจจะอีกราคาหนึ่งนะ
ม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อ เก้าสิบ นาที
โอ้ขายซะขนาดนี้ว่าจะตีตั๋วไปที่หมอชิดซะหน่อยเนี่ยเขาบอกไม่มีในไทยแห้วเลย
แห้วเลย
กลับมามารีนนท์เหมือนเดิม
เออได้ทุกเพศทุกวัยด้วยคุณผู้ชายก็เป็นเงือกได้นะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อ่าได้อยู่เขาไม่เป็นไร
ทุกวันนี้ที่บ้านก็มีผู้ชายเป็นเงือกอยู่แล้วค่ะ
นาน เก๋เนาะเขามีอะไรแปลกๆนะโลกเราใบนี้
นี่ฉันจะไปฟ้องพี่คิม
แปะ
น่ะ เซ็งจริง
อ่ะมาดูเรื่องสนุกสนุกกันต่อ
ค่ะ
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าอาหารปลอมที่เขาชอบตั้งโชว์กันตามหน้าร้านอาหารญี่ปุ่น
ชอบเนาะ
ค่ะ
เหมือนจริงไหม
มาก
มาก
เขาทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าเขาทำยังไง
ค่ะ
ดูนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นอ่างน้ำเย็น
เออเออเออ
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่เขาโปรยลงบนอ่างน้ำเย็นคือเรซินเหลว
ว้า
ค่ะ
ดูซิว่าเขากำลังพยายามทำอะไรอยู่
บะหมี่แน่เลย
อ่า
พี่ไก่ว่า
อะไรอะเทมปุระ
น้องบูบอกว่าบะหมี่
เออพี่ไก่ว่าเทมปุระ
เทมปุระ
เทมปุระ
ใช่
ใช่ค่ะกำลังทำเทมปุระ
ไม่แล้วมาตอบตอนใกล้จบยังไงก็ถูกอะจ้ะ มีสุขอะ
คือประเด็นคือกุ้งมีเนื้อกุ้งข้างในด้วย
เหมือนอะ
เฮ้ย
ค่
มีเนื้อกุ้งข้า
มันเหมือนมาก
ะ
งในด้วยค่ะ
อ่ะ ตายแล้วเราอยู่แล้วเราอยากจะหยิบขึ้นมากินเลยนะพูดจริงมันเผลอได้เลยนะเนี่ย
เออ
หนูอยากทำอ่ะ
ใช่ไหมเหมือนมากโปรดสังเกตว่ากรรมวิธีเขาไม่มีอะไรนะ
เหมือนมาก
ค่ะ
คะแค่โปรยเรซินนะคะหรือว่าเรซินเหลวเนี่ยลงไปบนอ่างน้ำเย็นแต่ที่สำคัญคือฝีมือของเขาใช่ไหม
เออลงไปในน้ำเย็น ถูก
อ่า
พี่น่ามีสอนในไทยไหมอะ
โอ้อันนี้พี่น่าคิดว่าอาจจะยาก
ตัวเองเปิดธุรกิจเลย
ให้พี่น่าเปิดแล้ว
ใช่ ขำอยู่เลยดูสิ
ดูเขาทำยังไม่ค่อยจะเข้าใจเลยว่าจะทำยังไงสงสัยจะยากค่ะ
ไม่แต่บัวว่าในไทยน่าจะมีเพราะมันมีบริษัทน่าทำ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ไหมดิฉันเห็นมี
หรอ
ร้านรับสั่งทำแต่ไม่รู้ว่าเขารับสอนหรือเปล่า
อยากรู้แบบเออสอนเป็นอาชีพ
เห็นอยู่สองสามที่เห็นอยู่สอง
หุยแต่
เออ
สามที่เหมือนกัน
ต้องมีความสามารถจริงๆ
อุ้ยแต่ยากนะ
อันนี้ทำอะไรนี่ทำอะไร
อ่าไม่บอก
ไม่บอก
ดูไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณผู้ชมจะทึ่งว่าพอเห็นผลสำเร็จแล้วจะทึ่งเลยค่ะ
เออนึกไม่ออก
พี่น่าเคยเข้าไปดูตามร้าน
ผัก ผักกาด
ผัก ผัก
ผัก
เฮ้ยเหมือนอ่ะ
ไม่บอกอ่ะไม่
พี่
กะหล่ำ
บอก
หน้า
ปลี
ผักผักกาดผักกาดแก้ว
ไม่บอก
เออเออ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออผักกาด
นะ
เออ
แก้ว
พี่น่าเคยเข้าไปดูตามร้านที่เขารับสั่งทำอาหารปลอมแบบนี้ค่ะ
เออ
จ้าตัวเองเป็นไง
ต่อชิ้นนะ
โอ้ไม่
ราคาค่อนข้างที่จะสูงทีเดียว
กะหล่ำปลีเห็นไหม
ใช่ไหมใช่ไหมราคาสูง
แต่ก็ต้องให้เขา
โอ้ไม่
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
น้องปูบอกว่ากะหล่ำปลีใช่ไหมเออเดี๋ยวใกล้จะเฉลยแล้วค่ะ
เหมือน
อ้าวยัง
นี่ผักกาด
ว่าเป็นกะหล่ำ
ไม่ใช่
แก้ว
ปลีหรือเปล่า
อ๋อเหรอเออเออมันยังไม่
ผักกาด
ผักกาดแก้ว
เสร็จ
แก้ว
ใช่หรือเปล่าเนาะ
โอ้ไม่เหมือน
ผักกาดแก้วไอซ์
โอ้
เออ
เบิร์ก
ยสุดยอด
เหมือนมาก
แต่เดี๋ยวจะมีทีเด็ดกว่านี้ค่ะ
เหรอ เฮ้ยผ่ากลาง
ผ่ากลางแล้วเดี๋ยวดูนะว่าเหมือนหรือเปล่า
มันวัดกันตรงนี้นะฝีมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนเปิดออกมานะคะ
จ้าจ้า
เป็นไงคะ
โอ้
อ่าสุดยอดเลยใช่
ย
ไม่ถึงว่าตอนที่เราไปเจอมันเหมือนจริง
ไหม
สุดยอด
มากอ่ะ เวลาเขาจัดเซตจานอะตัวเองเป็นแบบเซตหนึ่งอะโอ้โหมันเหมือนมากเซตเบนโตะเซตนั่นนี่แบบ
เหมือนเลย
ป๊า
ว่า รา
เปิด
เนาะ
เมงอะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว
อยากเรียนไหม
เขาจะเปิดอีกแล้วค่ะพี่ไก่
ฝีมือเขาเนาะ
เอ้ยใครใครดูรายการนี้ตอนนี้นะคะแล้วคิดว่าคุณมีอะไรต่อยอดได้เปิดสอน
ป๊า เปิด
โอ
อืม
ดิฉันจะพา
้
จริง
ลูกไปเรียน
เรื่องงาน
จริง
ก่อนถึงแล้วรอลูกโตก่อน
อาร์ตนี่
เนาะ
นิดนึงตอนนี้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
คงไม่อีกนิดนะคะคงอีกนาน
เอาแม่ไปเรียนก็ได้แม่ไปเรียนก่อน
คุณแม่เรียนก่อน
โอ้
หุย love อ่ะอ๋อ
สอนคุณลูกต่อเห็นไหมมันฝีมือแท้ๆเลยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยสุดยอดทึ่งทึ่งมนุษย์มากเลยอ่ะ
เก่งจุงเบย
เก่ง
ทึ่งมนุษย์
ใช่มนุษย์มีอะไรให้น่าทึ่งอีกเยอะ
ทึ่งมนุษย์เหรอสุดยอดเลยค่ะเอามาดูเรื่องของการเคี้ยวแต่อย่าไปเคี้ยวนะคะไอ้เมื่อกี้เคี้ยวไม่ได้นะคะ
ค่ะ ไม่ได้เลย
ค่ะ
เคี้ยวเคี้ยวอาหารจริงๆเพราะว่าศิลปะในการเคี้ยวจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยสวยได้
อืม
เคี้ยวยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูเทคนิคกันนะคะเขาบอกว่าหนึ่งคือ
อืม ค่ะ
กินแบบช้าๆหลังจากยี่สิบนาทีเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะอิ่มเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามยืดเวลาการกินการเคี้ยวของคุณอ่ะให้ได้เกินยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นคุณจะทานได้น้อยลงเพราะคุณกินช้าปุ๊บเนี่ยนะคะร่างกายแน่นอนมันไม่มีอาหารเข้าไปในร่างกายของคุณเยอะแล้วเนี่ยนะคะพอคุณอิ่มปุ๊บคุณวางเลยนะคุณไม่ต้องแบบอุ้ยอีกนิดนึงนะยังไม่อิ่มมากเท่าไหร่อะไร
ช้าช้า อืม
อ๋อ
แบบเนี้
อืม
อันนี้ห้ามยากมากค่ะ
ยไม่ได้เลย จะอันเนี้ยอันนี้คือยากใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้องด้วยเส้นใยจะทำให้เราเคี้ยวได้ช้าลงอันนี้จะช่วยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จำนวนครั้งของการเคี้ยวค่ะให้ฝึกจากน้อยไปหามากเคี้ยวให้ได้อย่างน้อยยี่สิบถึงสี่สิบครั้งต่อคำ
ต่อคำ
โอ้โห คำเดียวเนี่ยนะ
เชื่อไหมว่าเคี้ยวไปถึงตรงนั้นอันนี้อันนี้ก็คือควรทำนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ที่เราทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเคี้ยวถึงสี่สิบคำนั่นคือการที่ไม่เหลือรสชาติอะไรแล้ว
ค่ะ
ไม่
เออ
ใช่ใช่
บุมกลัวคนอื่นแย่งกิน
ดูดหมดแล้ว อ่ะ
กลัวคนอื่นแย่งกิน
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
เลยรีบกินใช่ไหม
เราเลยรีบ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 ไปเลยงุบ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 
เออ อีกประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเริ่มจากยี่สิบถ้ายี่สิบก็ยากแล้วอะ
ยากคำ
ค่ะ
นี่ต้องไปถึงสี่สิบแล้วอีกอย่างหนึ่งเคี้ยวเบาๆเบา
หนึ่งยี่สิบคำ
อ๋อ
อืม
ลงจะทำให้เคี้ยวได้แบบเหมือนกับได้มากขึ้นคือเราไม่ต้องออกแรงแล้วก็
อืม อื
ค่อยๆกัดอ่ะมันก็จะทำให้
อ๋
ม
จำนวนครั้งได้มากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฟันของเราก็จะไม่กร่อนด้วย
อ ค่ะ
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ปัญหาทั้งหมดคือกินไปพูดไปคุยไปกินไปคุยไปกินไปเมาส์ไปเนี่ยแหละมันเลยไม่รู้ว่ามันกี่ครั้ง
ใช่ ถูกยี่สิบนาทีเออแต่มันก็ทำให้ยี่สิบนาทีผ่านไปได้เหมือนกันนะเมา
ใช่
แต่มันกินแต่มันกินแต่มันเมาส์นานไง
ไปด้วย เออใช่แล้วก็สุดท้ายค่ะให้กินอาหารปั่นหรือว่าซุปที่มีลักษณะเคี้ยวง่ายๆนะคะตรงนี้ก็จะสามารถทำให้ดูดซึมช้าลงแล้วก็อิ่มได้นานขึ้น
อืม
อื
ด้วยนะ
อืม
ม
เหมือนเวลาไป
เทคนิคเล็กๆ
ไปปฏิบัติธรรมเขาจะชอบให้เคี้ยวแบบช้าๆนานๆค่อยๆ
อ๋อ จิตกำหนดอยู่ที่กรามอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมแบบต้องไม่
เฮ้ย
มีป่ะคะ
ต้องเคี้ยวแบบหลายๆ
ไม่ใช่
แล้วรู้ไหมทำไมเขาต้องให้ทำอย่างนั้น
ครั้งนานๆจะได้รู้รสชาติ
ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่ทำอยู่
แต่บูมไม่หรอก ขอเติมค่ะขอเติมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอเติม
อ่ะอ่ะอ่ะมาดูนี่อีกอันหนึ่งไหมเขามีอันนี้ขายนะคะชุดชั้นในคาเฟอีน
ฮะ
เออ
เป็นโฆษณาลดน้ำหนักแต่บอกไว้เลยว่าเกินจริงมันเป็นไปไม่ได้บางทีเราก็ต้อง
เป็นยังไงเนาะ ค่ะ
เออ
ตั้งสติในการฟังอะไรเหล่านี้ด้วยนะคะตอนนี้ก็ออกมานะคะเลยมีการเตือนกันเพราะว่ามีการรายงานจากสำนักงานรอยเตอร์นะคะอ้างการรายงานอีกครั้งจากคณะกรรมการการค้าในอเมริการะบุว่า
ค่ะ
ชุดชั้นในในอเมริกาแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนะชั้นนำมากๆบอกว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นชุดชั้นในที่มีสารคาเฟอีนเคลือบไว้บนเนื้อผ้าจะช่วยลดน้ำหนักแล้วก็สลายไขมันเซลลูไลท์บริเวณหน้าท้องและต้นขาซึ่งเหล่านี้ตอนนี้เขาออกมาบอกว่าเป็นโฆษณาเกินจริง
ค่ะ
แล้วถูกหน่วยงานให้สั่งยกเลิกโฆษณาชวนเชื่อนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้บอกได้เลยว่ามันไม่จริง
อ่า อื
อ่า
อื
มขนาดบูมดื่มเนี่ยคาเฟอีนกาแฟเข้าไปทั้งยังไม่เห็นกระชับเลย
ม
หึ
นี่ดื่มไปเลยไงดื่มกาแฟมีคาเฟอีนยังไม่เห็นกระชับทั้งตัวเลย
อ๋อ
เออมันจะ
ก็
มันจะไปมีผลยังไงก็ไม่รู้นะ
ต้องออกกำลังกายดีที่สุด
โอเค
ไปออกกำลังกายได้
ตามแผน
รักรักพี่น่ากำลังจะกัดน้องแต่คิดว่า
ผลกระชับแน่
ตามแผน
เวลามันไม่พอแล้วพี่น่ารวบตึงให้ดี
ขอบคุณ
ค่ะ
มาก
ครับ
ไปพักสักครู่นะคะช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะคะพวกเราทั้งสี่คนจะไปออกรายการกาละแม
อ่า
บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวช่วงหน้ามีตัวอย่างมาให้ชมสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบดื่มนมถั่วเหลือง เป็นคนน่ารัก ขี้อาย อ่อนโยน และอ่อนหวาน